สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันดับแรกเลยต้องขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ AP Reality Show นะครับเป็นรายการสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวกับเรื่องของธนาคารในต่างประเทศนะครับ การโอนเงินระหว่างประเทศ แล้วก็ปัญหาด้านต่างๆนะครับ ที่อาจจะเป็นเรื่องของ เรื่องของกฎหมายการเงินต่างๆ ที่เราจะมาพูดกันภาษาคนไทยของเราเองนะครับ ภาษาชาวบ้านนะโอเค อันดับแรกเลยต้องแนะนำตัวเองก่อนผมชื่อบีนะครับ แล้วก็น้องคนสวย
น้องพายค่ะ
นะครับ น้องคนสวยนั่งกลางนะครับน้องพาย นะวันนี้ก็เป็นคลิปแรกของเราเนาะเป็นปีใหม่เราก็มาทำอะไรใหม่ๆกันนะเราก็รู้เมสถานการณ์ประเทศมันก็ติดล็อกดาวน์ติดโอ้โหติดโควิดติดอะไรเงี้ยเราจะทำอะไรก็ทำไม่ได้เลย จะไปงาน outdoor จะไปออกงานนอกสถานที่เนี่ยหมดสิทธิ์เลยเราก็คิดได้ทำอะไรใหม่ๆดีวะ เดี๋ยวเรามาลองเป็นเรียลิตี้โชว์ดีนะจะได้มาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของคำถามปัญหาต่างๆด้านการเงินเนาะที่เราจะมาพูด ก็เมื่อกี้ผมแนะนำตัวเองไปแล้วนะผมก็คือชื่อบีนะครับผมเป็นผู้ก่อตั้ง AB Money เนาะเราทำตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ถ้าเมื่อไหร่คะพี่บี ที่บอกความยาวนานของเรา
<laughs> นาน นานนานมาก
ให้ทุกคนรับรู้
นะ ผมก็ก่อตั้งAB Money เนี่ยมาตั้งแต่ช่วงปี 08 ละนะครับก็ทำตั้งแต่ บริษัทโอนเงินนะสมัยก่อนที่จะทำนู่นก็เป็นกุ๊กอยู่ในร้านอาหารนะเป็นเชฟเนาะแล้วก็มีลูกค้าอยู่ 3 คนแรกไอ้คนหนึ่งก็ย่างสเต็กอีกคนหนึ่งก็ล้างจานเลยนะสมัยรุ่นนั้นเลยนะผมก็มีลูกค้าอยู่ 3 คนแรก
แล้วตอนนี้มีกี่คนละคะ
ใน ตอนนี้ก็เติบโตขึ้นมาเยอะมากเลยนะเดี๋ยวดียังไม่ถึงตรงนั้นเลย <laughs> ไอ้คุกพูดก่อน เสร็จแล้วก็ ค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆตามกลไกธุรกิจนะในช่วงนั้นก็ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่ละคนไอ้นี่มันทำงานร้านอาหารไอ้นี่มันทำสปาไอ้นี่มันขายหมูย่างไอ้นี่มันทำอะไรก็ตามเนี่ยทุกคนก็ทำงานส่งเงินกลับบ้านก็มาทำธุรกิจโอนเงินนี่แหละก็มีลูกค้า3คนเมื่อกี้อย่างที่พูดไปก็เติบโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนั้นก็อยู่กับลูกค้าสนุกเราก็เฮ้ยลูกค้ามีคำถามอะไรเยอะแยะเลยมีโจทย์มีอะไรมาให้เราคิดว่าเอ๊ะจะช่วยเขายังไงดีเราจะทำยังไงเราจะตอบรับปัญหาตรงนี้ให้เขาได้ยังไง คราวนี้พอลูกค้ามันเติบโตมาเป็นหลักพันเนี่ยมันก็เริ่มไม่สนุกแล้วนะ เพราะว่า <laughs> มันรัฐบาลมันก็ต้องการมาตรฐานจากเราใช่ไหมต้องการความเป็นระบบเป็นธนาคารเป็นอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ผมก็เลย เขาเรียกยังไงเดีย ก็ให้ทีมงานนะอย่างน้องพายเนี่ยเข้ามาดูแลนะครับให้มาดูแลว่า ลูกค้าต่างๆส่วนผมก็ไปทำมาตรฐานอะไรนี่ผมยังอยู่นะยังไม่ตายไปไหน
อยู่อีกนานพี่บีอะ
ยังอยู่นะอันนี้ก็ คนอาจจะสงสัยว่านั่งทำอะไรกันว่ามันไม่มีผ้าปิดปากที่เราตรวจกันมาแล้วนะเราก็ negative นะ
Okay.
negative ค่ะ
ไอ้ตากล้องนี่ไม่รู้เลย
ตรวจ ตรวจแล้วตรวจแล้วตรวจแล้ว
negative ทุกคนค่ะ
โอเคนะไอ้ตากล้องก็
ผ่าน
negative เหมือนกันนะตอนแรกว่าไล่ไปนู่นไปตั้งอัดอยู่วัน4
Okay.
เมตร
<laughs>
นะโอเค วันนี้มาทำอะไร
วันนี้เรามาขายของค่ะ
โอ้โหแม่งพูดแล้วฟังแล้วเศร้า <laughs> กลับบ้านดีกว่า
ขายของค่ะพี่บี เรื่องเกี่ยวกับ AB Plus ของเราที่จะไลฟ์ในเดือนมกราคมนี้พี่บี
โอเค ใช่ นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะ ก็คือตั้งแต่ประมาณช่วง 08 ที่ทำตั้งแต่บริษัทโอนเงินเล็กๆเลยนะ แล้วก็ทำเติบโตมาเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าก็ค่อยๆขึ้นมาเป็นหลักสิบหลักร้อยหลักพันที่เป็นหลักหมื่นนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเนี่ยที่ให้โอกาสเราเติบโตมาตอนนี้นะ ก็มีปัญหาเยอะแยะมากเลย กว่าจะมาถึงระบบธนาคารนะ ที่เจอโควิดเจอ Brexit เจอแล้วมากมาย มันช่างเยอะเหลือเกินกว่าจะมาถึงจุดนี้นะ แล้วก็ ผ่าวิกฤตมามากเลยนะคราวนี้ก็ที่จะไลฟ์ในช่วงสิ้นเดือนเนี่ยเนาะแล้วก็จะเป็นระบบบัญชีธนาคารของคนไทยละ AB Money Plus นะครับ ใช้ชื่อแล้วก็มาในรูปของธีมสีขาวใช่ไหมในโชว์กล้องเลยสิ
โฉมใหม่ค่ะ
นี่ในโชว์โฉมเก่ากัน
โฉมเก่าคืออันนี้นะคะ
นี่อันนี้สีดำเป็นตัวเก่าสมัยที่เรายังลิงก์กับ Mastercard ตอนนี้ก็ลงหลุมไปแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว bye bye ลาก่อย
อันนี้ของใหม่ของเราเก๋กว่าเด
นี่เป็นิสีขาวแบบสไตล์ไข่มุกเลยนะแบบสวยๆสไตล์นางฟ้าเลยเป็นไง
ม นางฟ้า
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะใช่ไหมนี่ก็เดี๋ยวจะจับจองกันได้นะครับ ก็คือสิ้นเดือนเนี่ยเราก็จะเริ่มไลฟ์ระบบตัวนี้ละ เราก็เป็นบัญชีธนาคารของเราเองเลยนะครับทุกคนที่อยู่ในต่างแดนเนี่ยบัญชีธนาคารสำคัญเนาะตั้งแต่วีซ่านักเรียนเนี่ยต้องทำ statement ถ้าเป็นคนทำงานต้องรับเงินเดือนนะสั่งจ่าย ไม่ว่าจะซื้อของขายของหรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยมันก็อันนี้บัญชีของเราเนี่ยก็เป็นบัญชีแบบ standard ของธนาคารสากลเลยนะครับมีเขาอยู่ 2 ตัวนะมีเงินปอนด์มีตัวยูโรตัวปอนด์ก็จะมีเงินปอนด์มี account sort code มี Euro IBAN นะครับแล้วก็คุณสามารถตรวจสอบบัญชีดู balance เช็ครายการสั่งจ่ายได้ผ่าน mobile application ผ่านมือถือเลยผ่านจิ้มผ่านคอมพิวเตอร์โอนเงินในประเทศโอนเงินต่างประเทศทำอะไรได้หมดเลยนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยเนี่ยเป็นระบบสากลนะครับมั่นคงนะครับแล้วก็อันนี้เป็นระบบของเราเองเลยก็ผ่านเป็นใบอนุญาตธนาคารของคนไทยรายแรกใน UK แล้วก็ในยุโรปด้วยนะจ๊ะเนาะเพราะว่า
เปิดยากไหมคะ
เปิดยากไหมเหรอ อุ้ยไม่ยากเลย นั่งจิ้มอยู่บ้าน คุณนั่งบัสอยู่ก็จิ้มไปเลยนาทีหนึ่งจุดๆเปิดได้แล้วโหเร็วมากนั่งทีนั่งในห้องนั่งเดี๋ยวเปิดในห้องน้ำนั่งอยู่ในส้วม
เร็วมาก
<laughs> ทำได้นะครับเปิดมาแล้วก็เราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยมอนิเตอร์ดูนะครับคุณก็แค่ fill form มาแล้วก็ใช้ตามกฎหมายของสหภาพยุโรปนะก็คือมีพาสปอร์ตก็คือตัว ID แล้วก็ตัว Proof of Address นะครับตรงนี้ก็คือแนบมาตอนนี้ก็คือเราจะ verify เปิดบัญชีธนาคารให้เลยคุณก็สามารถบัญชีตรงนี้รับไม่ว่าจะรับเงินเดือนจะสั่งจ่ายจะรับโอนเงินจากแม่เป็นค่าเทอมอะไรก็ตามจ่ายค่าน้ำค่าไฟช้อปปิ้งได้หมดเลยทุกอย่าง
เสียค่าใช้จ่ายในการเปิดไหมคะ
เปิดฟรีฟรีฟรี เปิดฟรี
ฟรี
โหเป็นไงล่ะฟังดู
เจ๋งมากพี่บี
เจ๋งมากนะเจ๋งนะเปิดฟรีเลยนะครับอันนี้ก็เปิดแล้วก็รอบัญชีไลฟ์ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถ request จะมีบัญชีที่มีบัตรก็ได้หรือไม่มีก็ได้นี่แล้วแต่ตามสบายเลยบางคนไม่ต้องการใช้บัตรเนอะ
ใช
บางคนเอามา run เป็นพวกบัญชีแม่ค้าซื้อขายของออนไลน์อะไรเงี้ยเขาก็เช็คผ่านระบบออนไลน์ได้อยู่แล้วสบายมากนั่นแหละ
่
เนาะ
ค่ะแล้วก็ไหนๆก็จะ โฉมใหม่แล้วพี่บี
โอ้โหมีอะไรมาโชว์
วันนี้มีมาโชว์เปิดกับเราได้อะไรคะ100 ปอนด์
เดี๋ยวก่อนมาดูดิ ไอตัวนี้นี่แม่ง100 ปอนด์
ใช่ต้อนรับ
ตัวนี้เลยนะ ใครคิดวะ
หนูเอง ต้อนรับไงพี่บีโฉมใหม่เราก็ต้องมากับอะไรใหม่ๆ
แจก100 ปอนด์ลูกค้าแม่งมีเป็นหมื่นแม่งงบล้านปอนด์
ไหวพี่บี
ตายห่าดิ
<laughs> ไม่ไหวบอกไหวพี่บี
นะ ก็อันนี้พูดจริงๆนะก็กล้าขอมาก็กล้าให้นะครับอันนี้ก็คือถ้าเปิดบัญชีกับเรานะปกติเปิดบัญชีตามท้องถนนเนี่ยออกไปเนี่ยมี high street เนี่ยเป็นธนาคารสีแดงสีม่วงสีเขียว
สีฟ้า
สีฟ้าเนี่ยเราไม่เอ่ยชื่อนะเดี๋ยวแม่งมาเล่นนะ ก็พวกนี้เนี่ยก็ไม่รู้เป็นยังไงเงื่อนไขของเขาแต่ของเราเนี่ยก็คือเปิดแล้วก็มีเงินไปรอในบัญชีธนาคารคุณเลยนะครับผม100 ปอนด์นะอันนี้พูดจริงแต่ว่าก็จะมีเงื่อนไขเดี๋ยวเราไปติดตามดูแล้วกันว่าเงื่อนไขรายละเอียดเป็นยังไงนะครับอ่ะมีอะไรมาโชว์
แต่ของเราเด็ดกว่าธนาคารตาม high street ตรงนี้พี่บี
โอ้โหอันนี้แหละมาแล้วนี่ไอเดียพี่ได้เลย
เรื่องแบบนี้ก็ต้องของพี่บีละค่ะ
นะครับก็อย่างที่บอกไปว่า อันนี้เป็นเรื่องของ การเอาเงินสดเข้าบัญชีนะครับก็อย่างที่เรารู้กันว่าคนไทยนะส่วนใหญ่เนาะก็จะมีแหล่งรายได้เป็นเงินสดซะเป็นส่วนใหญ่ผมพูดอย่าง สามแบรนด์ใหญ่ๆเลยก็อย่างกลุ่มร้านอาหารกลุ่มสปาแล้วก็พวกกลุ่มซูเปอร์มาร์เก็ตนะพวกนี้ก็มีแหล่งรายได้ที่เป็นเงินสดใช่ปะ คราวนี้มันน่าแปลกเดี๋ยวจะมีเรื่องโจ๊กเล่าให้ฟัง เงินสดนะเงินสดเลยนะถ้าเอาไปที่เมืองไทยอย่างเมืองไทยละกันธนาคารสีฟ้าสีแดง
สีม่วง
สีม่วงสีอะไรก็ตามนั่นแหละ เอาเขาให้เขาเนี่ย10,000เนี่ยนะหรือ100,000เนี่ยเอาไปทุกวันเลยเขาก็จะ welcome มากเลยอุ้ยดีมาก
Okay.
ชอบ
เยี่ยมน้ำตาไหลแต่ว่า ถ้าเป็นที่อย่างธนาคารในยุโรปนะหรือธนาคารใน UK เนี่ยนะหรือในอเมริกาเนี่ยบางทีเนี่ยเอาเข้าไปให้เขาเนี่ยแรกๆมันก็โอเคนะหลังๆมันก็จะส่งจดหมายมาบอกว่าปิดลาก่อนบ๊ายบาย มันเป็นแบบนี้มันแปลก แต่มันจริงนะมันจริง ที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการฟอกเงินนะครับก็คือเอาเงินนอกระบบเนี่ยมาฟอกเข้าในระบบซึ่งธนาคารเนี่ยเขาก็จะไม่ happy ที่จะเป็นแหล่งรับฟอกเงินนะครับแต่ของเราเนี่ย AB Plus เนี่ยเราก็ ทำได้เราไม่ทำเราทำได้ไม่มีปัญหาเลยตรงนี้นะครับเราเข้าใจจริงๆนะว่า คนไทยในต่างแดนเนี่ย รายได้เป็นยังไงแล้วติดข้อจำกัดยังไงนะครับตลอดระยะเวลา15 ปีที่ผมอยู่ sector นี้มาเนี่ยก็รู้กฎหมายในยุโรปกฎหมายในอเมริกาในเอเชียความแตกต่างนะครับข้อจำกัดเราก็พยายามจะมา หยิบยกแล้วก็มานำเสนอในสไตล์ของคนไทยให้คนไทยรับรู้แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดในเรื่องของการเงินเลย เนาะ
จำกัดวงเงินไหมคะ
สมมติว่ามีสักมาสัก10,000เนี่ย บุ๊บเข้าไปเลยเงินเข้าบัญชีเลยนะแล้วคุณ
ทันทีเลย
ทันทีเลยแล้วก็คุณก็ไปจับจ่ายได้เลยไปช้อปปิ้งไปโอนให้เพื่อนไปส่งกลับเมืองไทยไปซื้อของไปถอนเงินสดได้หมดเลยตามสไตล์ อันนี้ไม่ว่าเลยนะครับ
แล้วถ้าเอาเข้าเยอะจะถูกปิดบัญชีเหมือนตาม High Street Bank ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมาก <laughs> ก็คืออย่างนี้อะตัวบัญชีเราไม่ได้มีวงเงินจำกัดนะครับบัญชีเราไม่มีวงเงินจำกัดเราก็เอาเงินเข้าได้เลยนะฮะแล้วก็ถามว่าเยอะแค่ไหนก็อยู่ที่กระเป๋าตังค์คุณเนี่ยนะ นะก็ทำได้นะครับตรงนี้ยังไม่ได้มีข้อจำกัดตรงนี้แต่ว่า ถ้าเป็นวงเงินเยอะๆที่คุณจะรันใน sector ใหญ่ที่ทำธุรกิจจริงๆนะแบบว่าจดทะเบียนบริษัทอะไรเงี้ยเลยนะก็แนะนำให้จดเป็นบัญชีธนาคารที่เป็นบัญชีธุรกิจของเรานะครับเพราะจะได้ condition ที่สูงกว่าวงเงินทุกอย่างก็จะกว้างมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ บัญชีธุรกิจเราก็มีเหมือนกัน ก็อันนี้เรามีให้ลูกค้าเลือกแล้วแต่ความพึงพอใจ
ใช่ ใช่เลยนะก็ตอนนี้เราจะมีอะไรที่จะนำเสนอลูกค้าไหม
Okay.
เดี๋ยวไว้คลิปหน้าพี่บี
โอเคเนาะเดี๋ยววันนี้อุบไว้ก่อน
เดี๋ยวไม่มีอะไรมาขาย
เดี๋ยวไม่มีอะไรมาคุยใช่ไหม <laughs> อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนนะเดี๋ยวพูดหมดแล้วเดี๋ยวจะไม่มีอะไรเลยในคลิปหน้าละแต่จริงๆไม่มีเรามีเยอะแยะเลยนะมีสิ่งที่นำเสนอนะครับก็คือตอนนี้เป็นคลิปแรกของเราอย่างที่บอกไป นะก็เดี๋ยวไงผมอันดับแรกเลยก่อนที่จะกล่าวอำลาไปผมต้องขอโทษ
เดี๋ยวพี่บีให้ลูกค้าดูก่อนช่องทางการติดต่อของเรา
ใช่ดูเลย
มีทาง Facebook Twitter นะคะ ถ้า Business ก็เป็น LinkedIn ก็มีนะ แล้วก็ add ไลน์เราได้เลยนะคะ
มี add ไลน์ชื่อว่าอะไร
@abmoneybank ค่ะ
นะครับ AB Money
ต้องมี at ข้างหน้าด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวหาไม่เจอใช่ค่ะติดต่อสอบถามได้เลย
ก็ add มาคุยได้นะครับผมนะเปิดคุยกันได้ โอเคก็ถ้าเดี๋ยวผมต้องขออภัยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าหากมีคำพูดอะไรที่ มันดูอะไรนะเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสมเนาะอันนี้ก็เป็นเพื่ออรรถรสในการพูดคุยนะครับทางเรื่องการเงินแต่ละคนก็เป็นผู้ใหญ่มีวัยวุฒิกันแล้วเนาะหารายได้แล้วก็ทุกคนทำงานหนักส่งเงินกลับบ้านนะครับแล้วก็อันนี้เดี๋ยวมาหารายได้กันนะใน AB Money ด้วยนะครับนะนอกจากจะเปิดบัญชีง่ายด้วยแล้วก็ได้เงินด้วยเนี่ยโอ้ไหนมีที่ไหนเลยใช่ไหม
ที่นี่ที่เดียว
มีที่นี่ที่เดียวเลยนะครับผมไงก็เจอคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ